สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอเรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่มีการอัพคลิปใหม่ไว้ด้วยนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด บทวิเคราะห์การเมืองจับตาท่าทีอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในสถานการณ์เบื่อประยุทธ์ จังหวะก้าวเกาะไหล่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชามากด้วยความละเอียดอ่อน สลับซับซ้อนในทางการเมืองยุคเปลี่ยนผ่านอย่างยิ่งยวดอยู่แล้ว การออกโรงของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะในท่ามกลางความร้อนแรงของสถานการณ์ยิ่งจำเป็นต้องจับตาอย่างเป็นพิเศษ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะก้าวอันมาจากบ้านป่ารอยต่อโดย พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่ว่าจะเป็นจังหวะก้าวอันสอดสวมมาอย่างเหมาะสมของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ กล่าวสำหรับกรณีของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณขอให้จับตาการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะมาจากพลเอกวิทย์เทพหัสดิน ณ อยุธยาไม่ว่าจะมาจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ขณะที่กรณีของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเป้าหมายไม่ได้อยู่ที่ช่วงชิงจังหวะ จากกรณีของนายปรินทร์พานิชภักดิ์ เป้าหมายมิได้อยู่ที่พรรคประชาธิปัตย์อย่างโดดๆตรงกันข้ามเป็นการอาศัยกรณีของพรรคประชาธิปัตย์เป็นด่างกับ กระดานหก ในทางการเมืองอย่างแหลมคม พรรคเพื่อไทยอาจให้ความสนใจ กับพาดหัว จากการตีความ คำพูดของนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ อันเนื่องจากรัฐประหารซึ่งเป็นผลสะเทือนจากกรณีของ ชินวัตรเอฟเฟกต์ แต่ความละเอียดอ่อนเป็นอย่างยิ่งของเนื้อหา การให้สัมภาษณ์ อยู่ที่ข้อเสนอและ ในการกำหนดท่าทีต่อคนรุ่นใหม่ 1. เท่ากับนายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ออกมายอมรับต่อผลสะเทือน จากการเคลื่อนไหว อย่างต่อเนื่องของคนรุ่นใหม่ นับแต่เยาวชนปลดแอก เรื่อยมาจนถึงคณะราษฎร 2563 ขณะเดียวกัน 2. นายพิสิทธิ์เวชชาชีวะได้ส่งสัญญาณเตือนต่อบรรดาคนรุ่นเก่าให้ปรับท่าทีและทำความเข้าใจสัญญาณเตือนนี้ ต่างหากที่ส่งความหมายและสำคัญยอมรับเถิดว่าจังหวะก้าวในทางการเมืองไม่ว่าจะมองไปยังบ้านป่ารอยต่อไม่ว่าจะมองไปยังมหานครดูไบมิได้เป็นการเมืองแบบตรงไปตรงมาหากแต่ยังเป็นการเมืองในแบบวิถีโค้ง ไม่เพียงเพราะเป็นไปตามวาระ แต่หากที่สำคัญอย่างที่สุดยังสอดรับกับสถานการณ์อันเข้มข้นและเปราะบางยิ่งในปรากฏการณ์ของคำว่านายกสำรอง ในเมื่อกระแสเบื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ขึ้นสูงอย่างยิ่ง ความคืบหน้าล่าสุด วิษณุตอบแล้วใครนั่งรักษาการนายกหากประยุทธ์พ้นเก้าอี้ปมนายก 8 ปี 2 พฤษภาคม 2565 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงกระแสข่าว นายกสำรองสามารถเกิดขึ้นได้หรือไม่ ว่ายังไม่รู้เลยว่านายกสำรองที่พูดกัน แปลว่าอะไร และสำรองตอนไหน ตอนนี้หรือหลังเลือกตั้ง คำพูดคำนี้ทำท่าเหมือนกับมีคนพูดขึ้นมาก่อน และความหมายคืออะไรไม่ทราบ ต้องไปถามคนที่พูด นายวิษณุกล่าวต่ออีกว่า ซึ่งไม่ต้องไปพูดหรอกว่านายกสำรองหรือไม่สำรอง สุดท้ายเริ่มต้นลำดับที่1คือว่าต้องดูจากบัญชีรายชื่อที่เหลืออยู่ และที่มีอยู่ หากไม่เอารายชื่อดังกล่าว ต้องใช้มาตราที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ เปิดทางคนนอกบัญชี จะเรียกนายกสำรอง หรือไม่สำรองตนไม่รู้ ผู้สื่อข่าวถามว่า ก่อนจะเป็นนายกสำรองต้องมีนายกรักษาการก่อนใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าใช่ จะต้องมีคนใดคนหนึ่งรักษาการ จะว่างเว้นนายกไม่ได้ เมื่อถามว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีเป็นนายกรักษาการคนแรกใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าใช่ และย้อนถามว่าเหตุใดจึงต้องมีนายกรักษาการ ผู้สื่อข่าวจึงตอบกลับไปว่า กรณีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาต้องพ้นจากตำแหน่ง กรณีดำรงตำแหน่งเกิน 8 ปี นายวิษณุกล่าวว่า สมมติว่าเกิดมีคำวินิจฉัยว่าเข้า 8 ปี ถ้าอย่างนั้น ผู้เป็นนายกรักษาการก็เป็นไปตามลำดับที่เรียงไว้ คนแรกคือพลเอกประวิตร และคนที่สองคือตน โดยนายกรักษาการสามารถยุบสภาได้ แต่ไม่เคยทำ จากนั้นก็เป็นหน้าที่ของนายชวนหลีกภัย ประธานรัฐสภาจะต้องจัดให้มีการเลือกนายกคนใหม่ ภายใน 3-7 วัน เหมือนกับการเลือกนายกครั้งที่ผ่านมา โดยใช้บัญชีที่มีอยู่ นี่แหละคือสำรอง ซึ่งประกอบด้วย นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ นายอนุทินชาญวีรกูล นายชัยเกษมนิติสิริ นายชัชชาติสิทธิพันธ์ และคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ 5 คนนี้คือบัญชีสำรอง เมื่อถามว่าคุณหญิงสุดารัตน์ออกจากพรรคเพื่อไทย แล้วจะเป็นแคนดิเดตนายกของพรรคเพื่อไทยได้อีกหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่สำคัญ เพราะชื่อยังอยู่ในบัญชีสำรอง นายชัชชาติก็ออกไปแล้วก็ยังอยู่ในบัญชีสำรอง ความคืบหน้าล่าสุด ฝ่ายค้านมอบประเสริฐ ดีลพรรคเล็ก ไม่ปิดทางคุยธรรมนัส รวมเสียงโค่นประยุทธ์ 1 พฤษภาคม 2565 ที่โรงแรมบางแสนเฮอริเทจ จังหวัดชลบุรี นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทยและผู้นำฝ่ายค้าน กล่าวถึงการพูดคุยกับพรรคเล็ก เพื่อเสนอแนวทางในการโหวตร่วมกับฝ่ายค้าน ในการอภิปรายไม่ไว้วางใจคณะรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 151 ว่า ฟังข้อเสนอเขาและดูเป็นประโยชน์ ซึ่งวัตถุประสงค์ของเรานั้นต้องการให้พรรคร่วมรัฐบาลและพรรคเล็กเห็นพ้องกับข้อมูลของเราอยู่แล้ว ดังนั้น ถ้าพูดคุยกันได้ในมุมมองของเราถือว่าเป็นประโยชน์และพรรคเล็กเองอาจจะคิดว่าการที่เขาช่วยโหวตน่าจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติก็ได้ เพราะวันนี้บ้านเมืองเกิดวิกฤตประชาธิปไตยเสื่อม ประเทศชาติประชาชนสิ้นหวัง ถ้าทุกฝ่ายมองอย่างนี้ตนถือว่าเป็นไปได้ อย่างไรก็ตาม ขณะนี้ยังไม่มีการนัดหมายที่ชัดเจน แต่มีการติดต่อประสานงาน เราก็รับข้อเสนอในการที่จะพูดคุย เพราะตนในฐานะผู้นำฝ่ายค้านเห็นว่าเป็นประโยชน์ เมื่อถามว่าการประชุมพรรคร่วมฝ่ายค้านในครั้งต่อไปจะมีการเชิญตัวแทนพรรคเล็กมาร่วมหารือด้วยหรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าคนละเวทีกันฝ่ายค้านต้องทำหน้าที่ของเรา แต่เรื่องของข้อมูลหากพรรคเล็กต้องการเสริมในประเด็นใด เรามีคณะทำงานของฝ่ายค้านที่แยกไปคุยต่างหาก และนำข้อมูลมาพิจารณาร่วมกัน พูดง่ายๆว่าข้อมูลของฝ่ายค้านเป็นข้อมูลลับไม่สามารถเปิดเผยได้ ซึ่งไม่ได้หมายความว่าเราไม่ไว้วางใจ แต่เป็นสิทธิของผู้อภิปรายที่จะต้องรักษาข้อมูลของตัวเองไว้เป็นความลับ แต่หากใครจะเพิ่มเติมอะไรเราพร้อมจะเปิดรับจากทุกฝ่าย เมื่อถามว่าในการ กินเลี้ยงร่วมกับพรรคเล็ก ของเลขาธิการพรรคเพื่อไทยได้มีการพูดคุยกันในประเด็นใดบ้าง คุณประเสริฐจันทรรวงทอง สสนครราชสีมา และเลขาธิการพรรคเพื่อไทยกล่าวว่า ในการสนทนากับนายพิเชษฐ์ สถิรชวาล สสบัญชีรายชื่อ พรรคพลังประชารัฐ ในฐานะหัวหน้ากลุ่ม 16 พูดถึงความอึดอัดใจที่มีต่อการแสดงความเห็นในโครงการ ท่อส่งน้ำ EEC ซึ่งเขาไม่เห็นด้วยที่รัฐบาลจะเซ็นสัญญาจ้างในวันที่ 3 พฤษภาคมนี้ จึงมีการแลกเปลี่ยนข้อมูลกับเรา ถึงขนาดปรารภว่าถ้ารัฐบาลยังเดินหน้าในความเสียหายที่เกิดขึ้นนี้ ท่านถึงกับพูดว่าจะไม่ยกมือสนับสนุนถ้าการอภิปรายไม่ไว้วางใจในครั้งนี้มีญัตติเรื่องนี้เข้าไปด้วยอย่างไรก็ตามการติดต่อประสานงานกับพรรคเล็ก หัวหน้าพรรคเพื่อไทยได้มอบหมายให้ตนเป็นผู้ประสานเบื้องต้นว่า จะมีการพูดคุยหรือไม่มีการพูดคุยกันหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะนำเสนอให้ทราบอีกครั้ง